เอช บี ไม่รู้ขาหมูเยอรมันต้นตำรับ Thank you อ้อหลายเทคเกินไปอ่ะมันก็เมาพอดี
คนเยอะไหม
โอ้โห เต็มทุกโต๊ะแล้วแต่ละโต๊ะนี่คือแก้วเบียร์อย่างนี้ แล้วร้านนี้นะชื่อร้าน S ไม่รู้ชื่อร้านอะไรแต่มันเขียนว่า เอช บี นั่นแหละ เข้ามานี่คือเราเดินมาสุดร้านแล้วนะ ตั้งแต่หน้านู้นน่าจะมีแบบร้อยสองร้อยเมตรได้ แล้วก็ถามพวกพนักงานเสิร์ฟถามเวทเมื่อกี้ถามว่าต้องเอาคิวอะไรยังไงเขาบอกว่า นั่งไหนก็ได้นั่งเลย โต๊ะไหนว่างก็นั่งไปเถอะไม่มีคิว ถ้าใครเข้ามาร้านนี้นะเดินเข้าหายทั่วนะไอโซนด้านหน้ามันเป็นใกล้ๆเวทีที่เขาเล่นดนตรีกันเขาน่าจะฮอตฮิต พอเราเดี๋ยวเราจะกินเบียร์เยอรมันเป็นเมืองเบียร์ ร้านนี้เป็นร้านขาหมู ชื่อดัง
ร้านเบียร์เป็นโรงเบียร์เก่า
เอาเหรอ เอาเหรอ โรงเบียร์เก่าแก่ของที่นี่มาไปไปลูกนั่ง นี่เบียร์ยี่ห้อนี้ เอช บี ดูแก้วมันดิ ไอ้โยกเนี่ยโยกไม่ได้นะไอ้เนี่ย
นั่งนี่มาห้าทีอะ
เออ นั่งตั้งนานแล้ว พวกคนเสิร์ฟยังไม่มาเลย ไปไหม เขาก็จะเสิร์ฟอย่างเงี้ย เราประทังหิวก่อน สั่งอาหารไปประมาณ น่าจะยี่สิบนาทีได้ยังไม่ได้เลย
รอมาครึ่งชั่วโมงแล้ว
แม่งขาหมูขาหมูไม่มา เจนนี่รอ ร้านใหญ่ๆเมื่อกี้ไหมเหลือแค่นี้ ถ้านึกถึงเยอรมันแล้วของกินอะไรคือเนี่ยอยู่ในเมนูนี่หมดละ คือเปิดมาหน้าแรกจะเจอเบียร์ก่อน เบียร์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 เครื่องดื่ม แล้วก็ข้างในเป็นเมนูอาหารเหมือนเขามากินเบียร์แล้วแก้มอันนี้เป็นอาหารไม่ได้มากินอาหาร อ่า นี่คือ bread basket และต่อไปที่เราสั่งมาจะเป็นไส้กรอกเยอรมันเป็น original ของร้านนี้ สี่ชิ้นและจะเป็นขาหมูหนึ่งขา ขาหมูเยอรมันต้นตำรับ Thank you โอ้ดูเขาเสิร์ฟสินี่นี่คือศิลปะการตกแต่งจาน ก็เสิร์ฟพร้อมมันฝรั่ง แล้วก็ขาหมูหนึ่งขา และเป็นไส้กรอกแบบต้นตำรับ นะของที่นี่นะ โอ้ นี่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  รอมาสี่สิบนาที ไปกินให้ดูอ่ะ อร่อยอร่อยอร่อย กรอบมาก ดีอร่อยกว่าร้านเมื่อวานสุดยอดสุดยอด อู้อร่อย เห็นไหม อร่อย มาคนกิน นี่นี่คือวิธีการกินขาหมูเยอรมันที่ถูกวิธี
ได้มันอ่ะ
จริงๆว่ากินอย่างนี้แหละถูกต้องแล้ว มันคือวิธีการกินของมนุษย์แบบแท้จริง นี่มันต้องอย่างนี้นี่ ฮะ
จะถ่ายทำไมเนี่ย
อ่ามากินดิ
มันก็น่าเกลียดงามเบ็ด เบนา
อืม อันนี้แก้วแรกนะไม่ใช่แก้วที่สองที่ไม่หมด เราเช็คบิลเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดหมดไปที่ อะไรวะเนี่ย ห้าสิบสามจุดหนึ่ง ยูโร แต่ว่าธรรมเนียมของเยอรมันนี่คือต้องให้ทิปด้วยนะเขาก็จะพา เวลาเขากด กดเครื่องที่ว่าจะรูดรูดการ์ดอ่ะ เขาจะถามให้ทิปเท่าไหร่เราต้องใส่เลขไปด้วย อันวันนี้ผมทิปไปห้ายูโรก็ทั้งหมดห้าสิบแปด อาหารสองอย่าง ขนมปังอย่างหนึ่งเบียร์แก้วหนึ่งน้ำสี่ขวดโอ้รู้สึกดีกว่าอยู่สวิตเยอะเลยสวิตที่ค่าครองชีพสูงมาก เพราะฉะนั้นใครจะไปเที่ยวประเทศแถบยุโรปแล้วมีสวิตพ่วงด้วยนะ ให้เที่ยวสวิตก่อนแล้วก็ไปที่อื่นต่อ <laughs> จะรู้สึกดี
ถ้าเที่ยวสวิตอ้าว
ถ้าถ้าเที่ยวสมมติเยอรมัน
ถ้าเที่ยวถ้าเที่ยวสวิตก่อนจะจะไม่รู้สึกดีเบ็ด
ทำไม
ก็มันตังตังจะหมดละ
เครียด จะเครียดตั้งแต่แรก ไปละบ๊ายบายอร่อยมากต้องมา อันนี้ร้านนี้คือเป็นร้านหนึ่งที่ว่าคือถ้าไม่มาร้านนี้ครั้งหน้าต้องกลับมาเยอรมันเพื่อร้านนี้เพราะฉะนั้นเรามาร้านนี้แล้ว เราจะไม่มา Munich อีกละบ๊ายบาย